กราบสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผมมาพบกับพ่อพราหมณ์เช่นเคยในช่วงกองบุญวัตถุมงคลนะฮะวันนี้มีพระเครื่องที่เป็นสุดยอดพระเครื่องอมตะนะฮะในตำนานนะฮะนั่นก็คือพระชัยหลังช้างนะฮะพระชัยหลังช้างเนี่ยเป็นพระที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ ไทยนะฮะได้จัดสร้างขึ้นมานะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทิดพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่9นะฮะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่30เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2530นะครับผม ผู้ที่จัดสร้างก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าคุณฟื้นชุตินทโรเป็นหัวหน้าคณะสงฆ์ในการจัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะเพื่อที่จะ นำไปให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายชาวไทยได้ บูชานะฮะแล้วก็นำปัจจัยทั้งหมดนะฮะไปถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่9เสด็จพระราชกุศลโดยส่วนพระองค์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญในตำนานที่มีพุทธคุณเอกอุเลิศทุกด้านที่สุดนะฮะ แล้วก็ประสบการณ์มากที่สุดอีกเหรียญหนึ่งนะฮะพระชัยหลังช้างเนี่ยเรียกว่ากันว่าเป็นพระออกศึกนะฮะเป็นพระแห่งชัยชนะ นะฮะสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะออกศึกนะฮะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1เนี่ยจะมีการนำพระชัยหลังช้างขึ้นที่หลังช้างนะฮะเพื่อนำทัพในการออกศึกปราบอริราชศัตรูทั้งหลายนะฮะจึงเรียกว่า พระ สำหรับออกศึกเป็นพระแห่งชัยชนะนะฮะและพระชัยหลังช้างเป็นพระ ประจำรัชกาล นะฮะของบรม พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์นะฮะในวงจักรีนี้นะฮะแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นพระเครื่องนะฮะเป็นพระเครื่องที่สำหรับห้อยคอนะฮะ เป็นพระเครื่องที่สร้างมาสำหรับในหลวงรัชกาลที่9นะครับผมพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มากๆนะฮะการพุทธาภิเษกนี่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ดังที่สุดในยุคนั้นนะฮะ มากถึง80พระองค์พุทธาภิเษกที่วัดพระแก้วมรกตนะฮะหรือว่าพระศรีรัตนศาสดารามที่พระมหาโบสถนะฮะ นำโดยเจ้าคุณวาดนะฮะสมัยนั้นนี่ก็คือเจ้าคุณวาดนะฮะเป็นพระสังฆราชสมัยนั้นเจ้าคุณวาดนะฮะสมเด็จพระญาณสังวรนะฮะ สมเด็จเกตนะฮะ สมเด็จเกี่ยวนะฮะวัดสระเกตแล้วก็สมเด็จพระอริยะวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะฮะเจ้าคุณฟื้นชุตินทโรหลวงพ่อไพวัดพิกตอหลวงพ่อเกษมเขมปโกเจ้าคุณหลวงปู่ฟั่นอาจารโร นะฮะหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามนะฮะหลวงพ่อพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงด้วยนะฮะเรียกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดังที่สุดในยุคนั้นมีกี่พระองค์ก็ จะ ถูกอาราธนานิมนต์มาเพื่อพุทธาภิเษกพระชัยหลังช้างหลังภปรนะฮะเพื่อเป็นการเฉลิมพระชนมพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่9นั่นเองนะฮะพุทธคุณเอกอุเลิศทุกด้านและก็ประสบการณ์มากที่สุดนะฮะทั้งเรื่องของป้องกันศาสตราวุธทุกชนิดป้องกันภัยพิบัตินะฮะ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดมหาลาภเมตตามหานิยม นะฮะ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็คือเดินทางปลอดภัยนะฮะมีท่านอยู่กับบ้านนี่นะ ป้องกันคนได้ทั้งบ้านนะฮะป้องกันภัยพิบัติด้วยนะฮะมีอยู่กับรถก็ป้องกันรถป้องกันคนในรถแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะฮะ ดังนั้นไปป้องกันรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาดนะฮะ ขอแนะนำสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะฮะต้อนรับแล้วก็ป้องกันภัยนะฮะรับสงครามใหญ่ที่กำลังจะมาถึงใกล้ๆนี้นะฮะท่านใดที่ยังไม่มีนะฮะขอแนะนำพระชัยหลังช้างพระที่พุทธคุณเลิศที่สุดครบทุกด้านนะฮะป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้นะฮะแน่นอนด้วยนะครับผมป้องกันโรคระบาดและภัยพิบัติทั้งหลายป้องกันศาสตราวุธนะคงกระพันจาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดสนใจ add ไลน์สอบถามได้นะฮะที่ ID Line เมธ8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเลข MEAD 8847นะครับผมพระชัยหลังช้างหลังภปรนะฮะเป็นสุดยอดพระเครื่องที่ดีแห่งยุคในหลวงรัชกาลที่ 9 1 รุ่นนะครับผมสวัสดีครับ